ตอนที่ห้า ล่องเรือไปให้ใจร่มๆ ถึงบางพัง น้ำพัง ลงตลิ่ง โอ้ช่างจริง เหมือนเขาว่านิจจาเอ๋ย พี่จรจากดวงใจมาไกลเชย โอ้อกเอ๋ย แทบพังเหมือนฝั่งชน ถึงวังวัดเทียนถวายบ้านใหม่ข้าม ก็รีบตามเรือที่นั่งมากลางหน ทุ่งละลิ่วทิวเมฆเป็นหมอกมน สะพรั่งต้นตาลตโนดอนาถครัน เจ้าของตาลรักหวานขึ้นปีนต้น ระวังตนตีนมือระมัดมั่น เหมือนคบคนคำหวานรำคาญครัน ถ้าพลั้งพลันเจ็บอกเหมือนตกตาล เห็นเทพีมีหนามลงราน้ำ เปรียบเหมือนคำคนพูดไม่อ่อนหวาน เห็นกิ่งกีบมีพร้าเข้าราราน ถึงหนามกรานก็ไม่เหน็บเหมือนเจ็บทรวง นิราศพระบาท ประพันธ์โดยสุนทรภู่ เสียงทุ้มนุ่มที่ขับบทกวีบนเรือที่ล่องตามแม่น้ำเจ้าพระยาไปเรื่อยๆนั้น แม้จะเข้ากับบรรยากาศและน่าฟังเพียงใด แต่คนฟังก็ไม่มีอารมณ์ฟังอยู่ดี ซ้ำยังแอบคิดด้วยว่า หรือเขาจะแกล้งขับกลอนเพื่อเยาะเย้ย ที่เมื่อคืนแม้ว่าเธอจะพยายามนั่งฟังคุณหลวงสวดมนต์เท่าไหร่ ก็ยังไม่สามารถวาร์ปกลับไปโลกของเธอได้สักที จนกระทั่งรุ่งเช้าที่ต้องเตรียมออกเดินทาง หลวงพันฤทธิ์ก็จบโครงการสวดส่ง และพาเธอลงเรือมาด้วยกัน ซ้ำยังต้องมานั่งฟังเขาขับกลอน แทนบทสวดมนต์ที่ทวิชาภรณ์ได้แต่ขวางหูขวางตา และขัดใจไปหมด ถึงขนาดที่ว่าต่อให้คุณหลวงหนุ่มขับกลอนไป ส่งยิ้มให้เธอไป เธอยังคิดว่าเขาเยาะเย้ยกันหรือเปล่า ถึงได้เอ่ยกลอนไป ยิ้มในหน้าไปแบบนี้ คุณหลวงท่องกลอนเยาะเย้ยฉันเหรอคะ แค่ฉันกลับไปโลกของฉันไม่ได้นี่ก็เศร้าจะแย่แล้วนะคะ ยังจะมาซ้ำเติมกันอีก คงจะจริงอย่างที่สุนทรภู่ว่าไว้ คบคนก็อย่าฟังแต่คำพูดหวานๆเพราะๆนัก เพราะไม่งั้นก็คงจะเสียใจแบบที่ฉันกำลังเป็นนี่แหละค่ะ ไอเราก็อุตส่าห์หลงเชื่อคำพูดของคุณหลวงที่ว่าจะส่งฉันกลับบ้าน แต่สุดท้ายก็ต้องมานั่งเสียใจอยู่บนเรือเนี่ย แม่สองจะกล่าวหาฉันมากเกินไปแล้ว ฉันเพียงแค่ขับกลอนนี้ก็เพียงแต่เห็นว่าเรากำลังล่องเรือไปสระบุรี ดังเช่นที่กลอนของพ่อผู้ว่าไว้ เมื่อครั้งที่เราตามเสด็จไปกราบรอยพระพุทธบาทด้วยเช่นกัน ไม่ได้มีเจตนาจะเยาะเย้ยแม่สองดังที่ว่า แล้วอีกอย่าง เมื่อคืนฉันเองก็ทำอย่างที่รับปากกับแม่สองอย่างเต็มที่แล้ว สวดมนต์ก็สวดให้ทุกบทแล้ว แล้วจะให้ฉันทำอย่างไรอีก แม่สองถึงจะพอใจ คุณหลวงหนุ่มอธิบายเสียงค่อย แต่หางเสียงก็อดเจือความน้อยใจไม่ได้ เพราะชายหนุ่มตั้งใจทำทุกอย่างตามที่แม่ผู้สาวขอร้องแล้วจริงๆ แต่ไม่ว่าเมื่อคืนเขาจะไหว้พระสวดมนต์กี่บท เจ้าหล่อนก็ยังนั่งพับเพียบอยู่ตรงหน้าเหมือนเดิม ไม่ได้หายไปไหน ซ้ำเจ้าหล่อนยังยุกยิกเอาแต่บ่นพึมพำเรื่องเสียงหลอนของผู้ชายเรียกให้ช่วยอยู่ไม่ขาดปาก จนเขาแทบจะไม่มีสมาธินั่งสวดมนต์ หากก็ตั้งใจอย่างเต็มกำลังแล้ว ดูทีหรือเจ้าหล่อนยังมาตัดพ้อต่อว่ากันอีก ใครกันแน่ที่น่าน้อยใจ น่าเสียใจนัก ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ทั้งๆที่ทำทุกอย่างเหมือนเดิมแล้วแท้ๆ ทำไมถึงกลับไปไม่ได้กันนะ หรือจะเป็นเพราะว่าเสียงผีตัวนั้นแน่ๆค่ะ ต้องใช่แน่ๆเลย เช่นนั้นก็คงจะเกินความสามารถของฉันแล้ว แม่สองก็ช่วยอดทนอีกสักวันสองวันเถิด ไว้เจอพระคุณเจ้าที่วัดแล้ว เรื่องพวกนี้ทางพระท่านคงพอจะช่วยได้กระมัง อีกสองวันเลยเหรอคะ ทำไมนานจัง ก็เราล่องเรือไปได้ถึงแค่ลำน้ำป่าสักเท่านั้น จากนั้นต้องเดินเท้ากันต่อเพื่อไปถึงวัด ทวิชาพรฟังคุณหลวงหนุ่มอธิบายแล้วก็หน้าจ่อยลงอีกรอบ จนใบหน้าเรียวสวยหมองลง คุณหลวงหนุ่มที่จับสังเกตใบหน้างามคมนั้นไม่คลาดสายตา ก็ได้แต่ลอบถอนใจ อดไม่ได้ที่จะเอ่ยปลอบอีกฝ่าย แค่สองวัน ไม่นานดอก ฉันจะบอกบ่าวให้เร่งฝีพายให้ แม่สองทำใจให้สบายเถิด ถ้ามัวแต่คิดจดจ่ออยู่เช่นนี้ มีแต่จะยิ่งทุกข์ แล้วเราแวะวัดแถวนี้แทนไม่ได้หรือคะ ว่าแต่แถวนี้คือที่ไหนคะ ทำไมเรือเยอะจัง ทวิชาพรบ่นไปถามไปด้วยใจร้อน จนคนที่ฟังอยู่เลือกที่จะตอบแค่คำถามสุดท้าย เพราะดูเหมือนว่าความสนใจของหญิงสาวจะหันเหไปทางกลุ่มชาวบ้าน และพ่อค้าแม่ค้าที่ร้องเร่ขายของกันอึกกระทึกคุ้งน้ำแทนเสียแล้ว ย่านนี้คือย่านตลาดขวัญ ที่นี่มีแพและเรือค้าขายมากมาย อีกทั้งยังเป็นถิ่นตั้งเรือนของพวกมอญ รอให้พ้นปากเกร็ดไปก่อนเถิด ค่อยพักเรือ หากแม่สองอดทนอีกสักครู่ใหญ่ เราจะล่องถึงกรุงเก่า คงมีวัดวาอารามอีกมาก หากแม่สองอยากจะไปที่วัด คะ ที่นี่คืออำเภอปากเกร็ด นนทบุรีเหรอคะ ใช่จริงๆด้วย นั่นไงเจดีย์เอียง เอ๊ะ ทำไมไม่เอียงล่ะ ทวิชาพรพยายามเพ่งตามองยอดเจดีย์ที่เห็นอยู่ลิบๆอย่างไม่มั่นใจ แต่ทว่ารูปทรงเจดีย์ฐานแปดเหลี่ยมย่อมุม และผ้าคลุมสีแดงผูกอยู่ตรงยอดเจดีย์อันเป็นสัญลักษณ์ดังเช่นที่เธอเคยเห็น ตอนไปเที่ยวเกาะเกร็ดนั้น ยังเหมือนเดิมไม่แผกเพี้ยน เพียงแต่ว่าณเวลานี้เจดีย์องค์เดียวกันนั้นกลับตั้งตรงเด่นเป็นสง่าอยู่ตรงแหลมเกาะเกร็ด จนหญิงสาวแทบจะอยากถ่ายรูปเก็บเอาไว้ เป็นเครื่องยืนยันว่า ครั้งหนึ่ง เธอเคยได้มาเห็นทุกอย่างในอดีตด้วยตาตัวเองจริงๆ แม้จะมาแต่วิญญาณก็เถอะ หล่อนหมายถึงพระเจดีย์มุเตาองค์นั้นหรือ ถึงแม้เจดีย์องค์นี้จะเป็นเจดีย์ที่สร้างโดยชาวมอญ แต่ฉันก็ไม่เคยเห็นใครเขาสร้างเจดีย์เอียงกันดอกนะ อ้าว เจดีย์ของมอญหรือคะ ฉันก็นึกว่าคนไทยสร้าง แถบนี้เป็นถิ่นพำนักของพวกมอญทั้งสิ้น พระเจ้าอยู่หัวทรงโปรดเกล้าให้เจ้าฟ้ามงกุฎและท่านสมุหนายกพระยาอภัยภูธรไปรับครัวมอญที่หนีภัยสงคราม เมื่อครั้งกรุงแตก มาตั้งรกรากใหม่ที่ด่านเจดีย์สามองค์บ้าง นครเขื่อนขันบ้าง และบ้างก็ให้รั้งอยู่ที่สามโคก และปากเกร็ดแห่งนี้ พระเจ้าอยู่หัวหรือคะ ฉันขอถามได้ไหมคะ ว่าตอนนี้พระเจ้าอยู่หัวพระองค์ไหนครองราชย์อยู่คะ พระเจ้าอยู่หัวแผ่นดินกลางอย่างไรล่ะ หลวงพันฤทธิเดชาตอบเสียงขรึม ใบหน้าเรียวยาวคมคายก็เริ่มตึงขึ้นนิดๆ หากหญิงสาวตรงหน้ายังไม่สะกิดใจ และยังคงซักไซ้ต่อ ฉันหมายถึงชื่อ เอ่อ พระนามของพระองค์ท่านนะคะ พวกเราข้าแผ่นดิน หามีใครหาญกล้าเอ่ยพระนามของพระเจ้าแผ่นดินไม่ หล่อนโชคดีที่ตายเป็นผีไปแล้ว มิเช่นนั้น เห็นทีคงจะถูกลงโทษเป็นแน่ หากไปเอ่ยเช่นนี้ให้ใครได้ยิน พอจบประโยคแสนขรึมที่ดุเสียยิ่งกว่าดุของคุณหลวง ทวิชาภรณ์ก็ได้แต่บอกกับตัวเองว่าถึงคราวซวยแล้วจริงๆ เพราะนอกจากจะไม่รู้เรื่องแล้ว ยังถูกเพื่อนเพียงคนเดียวในโลกอดีตแห่งนี้ โกรธเอาจริงเอาจัง จนทวิชาภรณ์ต้องรีบคิดหาคำถามเปลี่ยนใหม่ทันควัน ฉันขอโทษค่ะ ฉันแค่อยากรู้เฉยๆว่าตอนนี้คือช่วงเวลาไหน เอาเป็นว่าฉันถามใหม่ก็ได้ค่ะ ปีนี้ปีพุทธศักราชอะไรคะ ฉันว่าฉันเคยบอกแม่สองไปแล้วนะ ว่าปีนี้ก็ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบสาม หล่อนยังว่าหล่อนตายมาสองร้อยปีอย่างไรล่ะ ก็รู้อยู่แค่นั้นนี่คะ ไม่มีอะไรชี้ชัดกว่านี้เลย แล้วจะรู้ไหมเนี่ยว่ารัชกาลไหน ทวิชาพรพยายามตั้งสติและรวบรวมสมองทั้งหมดเพื่อคิดหาให้ได้ว่าตัวเองหลุดมาอยู่ในรัชกาลไหน เพราะลำพังแค่ชื่อพระมหากษัตริย์เธอท่องครบทุกรัชกาลนี่ครูสอนประวัติศาสตร์สังคมก็แทบจะหลั่งน้ำตาด้วยความดีใจแล้ว แต่คุณหลวงดันไม่ยอมเอ่ยพระนามพระมหากษัตริย์แถมยังใบ้มาแต่ตัวเลขแบบนี้ สิ่งเดียวที่เธอจำได้ก็คือ กรุงศรีอยุธยาแต่ครั้งที่สองปี สองพันสามร้อยสิบ และตอนนี้ปี สองพันสามร้อยหกสิบสาม ผ่านมาแค่ ห้าสิบสาม ปี แล้วคุณหลวงบอกเธอว่าพระเจ้าอยู่หัวแผ่นดินกลาง แต่เอ๊ะ เมื่อครู่เขาขับกลอนสุนทรภู่ที่เขาบอกว่าเคยตามเสด็จไปกราบรอยพระพุทธบาทด้วยกัน ชัดเลย สุนทรภู่ยุคทองวรรณคดีไทย น่าจะรัชกาลที่สองแหละ เอาละสบายใจ อย่างน้อยตอนฟื้นไปอีกทีจะได้เล่าถูกว่าหลงมาอยู่ยุคไหน ทวิชาพรมัวแต่ครุ่นคิดคำนวณตัวเลขอย่างตั้งใจ จนไม่ได้สังเกตเลยว่า เรือของคุณหลวงพันฤทธิ์นั้นค่อยๆเทียบท่าแล้ว และคนที่ยังคงทำหน้าขรึมก็เอ่ยขึ้นเบาๆ แต่ก็ยังรักษาท่าทีไว้ ราวกับต้องการแสดงให้เห็นว่าเขายังโกรธหญิงสาวอยู่นิดๆ เราจะพักเรือกันตรงคุ้งนี้ ให้พวกบ่าวได้กินข้าวกินปลากันเสียก่อน ฉันจะขึ้นฝั่งเสียหน่อย ฉันไปด้วยค่ะ ถ้าจะไปก็ห้ามถามซักไซ้ให้มากความ โดยเฉพาะเรื่องที่หล่อนควรต้องรู้การควรไม่ควรบ้าง ฉันขอโทษค่ะ ฉันไม่คิดนี่คะว่าคนยุคนี้เขาจะซีเรียสเรื่องเจ้าเรื่องนายกันขนาดนี้ เอาเป็นว่าฉันจะไม่ถามคุณหลวงเรื่องนั้นแล้ว โอเคไหมคะ คุณหลวงหนุ่มใช้เสียงถอนหายใจหนักๆแทนคำตอบ ก่อนจะก้าวขึ้นท่าด้วยสีหน้าที่คลายความเคร่งเครียดลงบ้าง เพราะขืนมัวแต่พะวงกับเจ้าหล่อน การงานของเขาเองก็พลอยจะล่าช้าไปด้วย นับว่าดีแค่ไหนแล้วที่ยังมาถึงที่ที่หมายใจเอาไว้ตรงเวลา ครั้นเมื่อแลไปเห็นหนุ่มหน้าสวยใส่สรงลายแปลกตา ที่กำลังเดินเตร่ดูแผงค้าขายตลาดริมท่า รอยยิ้มบางๆก็ผุดขึ้นบนมุมปากของคุณหลวงหนุ่ม ไม่คิดว่าจะต้องมาเจอพ่อโชคอีกครั้งตามคำชวนจนได้ แต่เขาไม่มีหนทางอื่นแล้ว เพราะนี่คือลูกศิษย์ก้นกุฏิของเจ้าประคุณเดชาเวทคนเดียวที่เขารู้จักจริงๆ พ่อโชค เสียงเรียกเบาๆ ทำให้คนที่กำลังเลือกซื้อมังคุดอยู่กลางตลาดค่อยๆหันมา ครั้นพอเห็นหน้าคนเรียกถนัด บุรุษหน้าสวยก็ค่อยยิ้มกว้าง ก่อนจะเอ่ยทักอีกฝ่ายอย่างยินดี พ่อทองพัน ไปทางใดมาจึงมาถึงที่นี่หรือ มาหาอเจ้านั่นแล มาหาข้า เป็นกระไร ป่วยไข้หรือไร มิได้มิได้ เพียงแต่มีธุระร้อนจะขอให้พ่อโชคช่วยเสียหน่อย เช่นนั้นไปนั่งคุยกันตรงริมท่าทางโน้นดีกว่า แต่ขอฉันซื้อของสักประเดี๋ยว แม่ค้าจ๊ะ ฉันเอาลูกมังคุดสามกองจ้ะ ให้ฉันช่วยดีกว่า คุณหลวงหนุ่มเอ่ยอย่างมีน้ำใจไมตรี ก่อนจะเดินไปหาอีกฝ่ายที่หันไปเจรจากับแม่ค้า และหอบมังคุดใส่ชะลอมเต็มสองแขน พลางเดินตามอีกฝ่ายไป ทำเอาแม่ผีสาวที่เที่ยวดูตลาดแบกะดินของชาวมอญอย่างแปลกตา ต้องค่อยเดินตามไป แต่ก็ยังไม่วาย เหลียวมองผู้คนรอบกายอย่างตื่นตา ก็ที่นี่น่ะ ไม่ค่อยมีคนนุ่งโจงห่มสบายใส่ผ้าแถบ เหมือนเหมือนที่เธอเคยเห็นมา มีแต่สาวมอญมวยผมยาว ที่นุ่งผ้าถุง สวมเสื้อแขนยาว สมกับที่คุณหลวงบอกว่า แถบนี้มีแต่ครัวมอญจริงๆ พ่อโชคซื้อลูกมังคุดไปทำไมตั้งมากหรือ เอาไปรักษาผู้ไข้นะสิ ตอนนี้หาระบาดหนักที่พระนคร ผู้คนก็หนีตายกันออกมามาก แถบเมืองนนท์นี้ก็เริ่มมีคนป่วยด้วยโรคหากันมากแล้ว ฉันเองเลยต้องออกมาหาซื้อลูกไม้สมุนไพรไว้ไปทำตัวยาเก็บไว้บ้าง จะได้มีมากพอให้ผู้ไข้ได้รักษา นับว่ามีเสียแรงที่พ่อโชคเป็นลูกศิษย์ของเจ้าคุณเวท บอกตามตรงว่าตอนนี้ฉันเองก็แทบจะจนปัญญา หมอในพระนครก็ไม่พอ หากพ่อโชคไม่ตึงมือทางนี้ ฉันก็คงจะขอให้พ่อโชคไปช่วยรักษาคนในพระนครบ้างแล้ว ฉันเองก็อยากจะช่วยพ่อทองพันนะ แต่ผู้คนทางนี้ฉันก็ทิ้งไปไม่ได้ เพราะชาวบ้านก็ไม่รู้จะไปพึ่งพาหมอที่ไหน ก็คงจะมีแต่หมอยาแบบฉันนี่แล ที่ยังพอจะฝากผีฝากไข้ได้บ้าง เช่นนั้นพ่อโชคพอจะรู้ข่าวศิษย์คนอื่น หรือข่าวท่านเจ้าคุณเวทบ้างกระมัง ฉันเองก็จนใจจริงแท้ หากโรคที่พระนครไม่หนัก ฉันคงไม่บากหน้ามาขอความช่วยเหลือจากพ่อโชค มาขอพึ่งบารมีท่านเจ้าคุณเวทท่านเช่นนี้ คำร้องขอตรงๆจากคุณหลวงหนุ่มตรงหน้า ทำเอาหมอยาหนุ่มมอญถึงกับอึกอัก ด้วยยังจำคำสั่งความของท่านเจ้าคุณเวทก่อนออกธุดงค์ได้เป็นอย่างดี ท่านไม่ต้องการยุ่งเกี่ยวกับคนจากในวังหลวงอีก ฉันเองก็เห็นใจพ่อทองพันนะ แต่ฉันเองก็สุดรู้ว่าท่านจะธุดงค์ไปปักกลดที่ใด แต่ครั้งก่อนเมื่อฉันไปกราบท่าน ท่านธุดงค์ไปทางเมืองกาญ โกหก มันพูดไม่จริง มันโกหก เสียงแหบพร่าโพล่งขึ้น จนแม่พูดสาวที่เดินตามหลังคุณหลวงมาเงียบๆ สะดุ้งสุดตัว ก่อนจะวิ่งถลาขึ้นแซงมาดักหน้าคุณหลวง พลางเรียกชายหนุ่มหน้าตาตื่น คุณหลวงคะ ผี เสียงผีตัวนั้นมันตามมาอีกแล้วค่ะ เงียบ อย่าพูดจาเลื่อนเปื้อนไป ฉันกำลังคุยเรื่องสำคัญอยู่ ไม่เห็นหรือ คุณหลวงเผลอดุขึ้นด้วยเจ้าหล่อนวิ่งมาขวางหน้าขวางหลังจนเขาแทบจะเดินไม่ได้ จนลืมไปว่ามีเพียงเขาคนเดียวที่มองเห็นหญิงสาว ซึ่งกว่าจะรู้ตัวว่าพูดเสียงใดออกไป ก็เมื่อบุรุษคู่สนทนาเอ่ยขึ้นเสียงขรึม ฉันต้องขอโทษพ่อทองพันด้วยกับคำบอกกล่าวของฉัน แต่ฉันเองก็หมดรู้เพียงเท่านี้จริงๆ หากพ่อทองพันไม่เชื่อ ก็คงจะสุดแล้วแต่พ่อทองพันแล้ว ไม่ใช่ ไม่ใช่เช่นนั้นพ่อโชค คงต้องขอตัวเสียที ออกมาตลาดนานแล้ว ประเดี๋ยวจะไม่ทันกลับไปต้มยารอบเย็น พ่อโชคเอ่ยลาเสียงขรึม ก่อนจะฉวยชะลอมมังคุดจากมือหลวงพันฤทธิ์มาถือไว้ และเดินเลี่ยงไปอย่างรวดเร็ว คุณหลวงหนุ่มที่มองเห็นแหล่งข่าวของตนเดินห่างออกไป ก็ได้แต่หมดทางรั้ง ดังนั้นจึงหันมาหาคนต้นเรื่องที่ทำให้งานเขาพังในวันนี้แทน หล่อนนี่อย่างไรกันแม่สอง ไหนรับปากกันดิบดีแล้วว่าจะไม่ทำตัววุ่นวายอย่างไรเล่า ฉันขอโทษค่ะ แต่เสียงผีตัวนั้นมันมาอีกแล้วนี่คะ ผี ผีตัวไหนอีก ก็ผีผู้ชายเสียงแหบที่ฉันเคยบอกคุณหลวงไงคะ เมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงวนเวียนอยู่ไม่ห่างเลย เฝ้าพูดแต่ว่า โกหก โกหก จนฉันกลัวไปหมดแล้วเนี่ย เลอะเทอะใหญ่แล้ว ฉันไม่เห็นจะได้ยินเสียงใครเลย นอกจากเสียงของแม่นั่นแหละ แต่ฉันได้ยินนี่คะ เอาเถิด พูดไปก็เสียเวลาเปล่า ถึงอย่างไรพ่อโชคเขาก็ไปแล้ว ยังดีที่รู้ว่าเจ้าคุณท่านออกธุดงค์ไปทางเมืองกาญ เรารีบกลับไปที่เรือเถิด จะได้ให้ไอ้แดงไปเตรียมหาเกวียน ขนข้าวขนของเตรียมตัวเดินทางกัน อ้าว เราไม่ล่องเรือไปสระบุรีกันแล้วหรือคะ ก็ถ้าพ่อโชคบอกเช่นนั้น เราก็คงต้องไปทางเมืองกาญก่อน อย่า อย่าไป มันโกหก อย่าไป อ้า คุณหลวงช่วยด้วยค่ะ ผี ผีนั่นมาอีกแล้วค่ะ คราวนี้หญิงสาวกรีดร้องอย่างหวาดกลัว เพราะรอบนี้ไม่ใช่แค่เสียง แต่ร่างของบุรุษสูงวัยผอมซูบเซียวในชุดโจงแบบโบราณ ปรากฏกายขวางตรงหน้าไว้ ดวงหน้าดุดันขึงขังนั้น แลดูอิดโรยจนแก้มตอบลึก ทำให้ยิ่งดูน่ากลัว จนทวิชาพรนั่งหลับตาเอามืออุดหูอย่างไม่ต้องการรับรู้รับฟังอะไรทั้งสิ้น แม่สอง นี่หล่อนเป็นกระไร เขา เขามาขวางไว้ค่ะ เขาบอกว่าอย่าไป มันโกหกค่ะ ทวิชาพรตอบทั้งๆที่ยังหลับตาปี จนคุณหลวงหนุ่มได้แต่ขมวดคิ้วอย่างประหลาดใจ ปกติแม่สองไม่เคยเป็นเช่นนี้เลย จนเขาเองก็ชักจะลังเล คนโบราณว่าจิ้งจกทักยังต้องฟัง แล้วนี่แม่สองจู่ๆก็เอ่ยขึ้น ราวกับรู้อะไรล่วงหน้าเป็นลางเช่นนี้ หรือเขาควรจะลองฟังเจ้าหล่อนดูสักครั้ง แม่สอง ลืมตาขึ้นมามองฉัน แล้วพูดกับฉันดีๆสิ หล่อนเห็นกระไร ไม่เอาค่ะ ฉันกลัว ฉันอยู่ที่นี่ทั้งคน แม่สองจะกลัวกระไรอีก กลัวผีไงคะ คุณหลวงไล่ผีให้ฉันไม่ได้นี่ อ้าว แล้วกัน เช่นนั้นเอาอย่างนี้ ฉันมีตะกรุดของดี แม่สองลองอาราธนาให้คุ้มครองแม่สองดูที เผื่อว่าจะช่วยได้ คุณหลวงหนุ่มว่าพลางถอดเชือกถักตะกรุดที่คล้องคอติดตัวไม่เคยห่าง มาถือไว้ตรงหน้าหญิงสาว ก่อนจะบอกอย่างใจเย็น ลืมตาขึ้นมาสิ พนมมือแล้วว่าตามฉัน พุทธังอาราธนานัง ธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานัง ทวิชาพรค่อยลืมตาขึ้นช้าๆ ก่อนจะพนมมือจรดกับมือของคุณหลวงหนุ่ม ที่ถือสายเชือกคล้องตะกรุดอยู่ตรงหน้า เสียงใสว่าตามอย่างช้าๆ พลางเงยหน้ามองชายหนุ่มที่พยักหน้าอย่างให้กำลังใจ หญิงสาวจึงค่อยเหลียวมองไปรอบๆตัว ตรงท่าน้ำหน้าตลาดดูเงียบเชียบผิดเคย ผู้คนที่เคยเดินขวักไขว่หายไป เหลือแต่เธอกับคุณหลวง และร่างผายผอมทรุดโทรมของบุรุษชรา ที่คราวนี้ปรากฏกายขึ้นมาพร้อมน้ำเสียงอ่อนล้าร่วงโรย อย่าไปเลย หาไม่เจ้าจะไม่ได้กลับบ้านนะลูก เจ้าจะไม่ได้กลับบ้าน อย่าไป อย่าไป เสียงสุดท้ายเบาลงเรื่อยๆ พร้อมๆกับร่างผอมของผีชราตนนั้น ค่อยๆสลายหายไป สิ่งสุดท้ายที่หญิงสาวได้ยินนั้น ทำเอาหัวใจเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลง จนแทบไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่ได้รับรู้ เขาไม่ได้มาหลอก แต่มาบอกทางกลับบ้านให้เธอ เขาหายไปแล้วค่ะคุณหลวง แต่ก่อนจะไปเขาบอกว่าอย่าไป เพราะถ้าไปแล้วฉันจะไม่ได้กลับบ้านค่ะ แปลกจริง ค่ะ ฉันก็ว่าแปลก แปลกที่หล่อนจับตะกรุดฉันได้นี่แหละ นี่หล่อนเป็นผีหรือเป็นกระไรกันแน่ คุณหลวงว่าพลางเก็บตะกรุดกลับมาคล้องคอดังเดิม ก่อนจะพินิจแม่ภูตสาวตรงหน้าอย่างคิดไม่ตก เขาจะเชื่อคำพ่อโชคหรือคำของเจ้าหล่อนดี ไอ้แดง ทองพันหันกลับไปที่เรือก่อนจะเดินไปสั่งบ่าวอย่างเป็นการเป็นงาน เอ็งแบ่งบ่าวเฝ้าเรือไว้สองคน ส่วนอีกคนไปตามดูพ่อโชค หมอยาครัวมอญที่นี่ ลองเลียบเคียงถามชาวบ้านดูด้วย ว่าพ่อโชคผู้นี้เคยมีหมอยาท่านอื่นเดินทางมาเยี่ยมเยียนไปมาหาสู่หรือไม่ ขอรับ ส่วนเอ็งไอ้แดง เอ็งไปกับข้า ไปไหนหรือขอรับ ไปหาม้า ข้าจะลองไปสืบข่าวว่าเคยมีใครเห็นท่านเจ้าคุณธุดงค์ไปทางเมืองกาญหรือไม่ แล้วฉันล่ะคะคุณหลวง แม่ภูตสาวถามขึ้น หลังจากที่ฟังฟังมาทั้งหมดแล้ว ไม่มีชื่อเธอว่าจะต้องอยู่ส่วนไหน หากชายหนุ่มเพียงปลายตามองแวบเดียว ก่อนจะเปรยลอยๆ ราวกับสั่งความฝากทุกคนไปพร้อมๆกัน ประเดี๋ยวเรือก็จอดพักที่ท่านี่ อย่าไปไหน รอท่าจนกว่าข้าจะกลับมา เข้าใจหรือไม่ ขอรับ มีแต่เสียงบ่าวที่ตอบรับ หากคนที่คุณหลวงต้องการสั่งความจริงๆ กลับทำหน้าบูด ซ้ำยังไม่ยอมปริปากรับคำใดๆ จนคุณหลวงต้องกระซิบเบาๆฝากลมไป อย่าไปไหน รอฉัน จนกว่าฉันจะกลับมา